ความสุขขององค์ทะไลลามะ ชีวิตของบุคคลหนึ่งอาจเริ่มนับจากนาทีแรกที่ลืมตาดูโลก จนถึงเวลาที่ลมหายใจสุดท้ายหลุดออกจากร่าง แต่สำหรับองค์ทะไลลามะ ชีวิตของพระองค์ทรงเริ่มขึ้นตั้งแต่หลายร้อยปีก่อน และยังไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ ในอดีต ทิเบตหาใช่ดินแดนที่สงบสุข เหมือนที่เรารับรู้กันในปัจจุบัน แต่เป็นดินแดนที่มีการรบพุ่งระหว่างชนเผ่าหรือนิกายต่างๆที่สลับกันขึ้นมาเป็นใหญ่ ผู้ปกครองซึ่งมีฐานะเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ หรือประมุขของนิกาย จะทำการกวาดล้างฝ่ายตรงข้ามอย่างถอนรากถอนโคน อย่างไรก็ดี เมื่อศาสนาพุทธแผ่อิทธิพลเข้ามาในทิเบต ชาวทิเบตรับความเชื่อเรื่องการกลับชาติมาเกิด ผนวกเข้ากับวิถีชีวิตของตนอย่างแนบแน่น จุดเริ่มต้นมาจากความปรารถนาของผู้นำที่ต้องการกลับชาติมาเกิด เพื่อปกป้องประชาชนและมรดกของตน ล่วงมาถึงปัจจุบัน ชาวทิเบตเชื่อว่า ลามะ หรือพระอาจารย์ที่ปฏิบัติดีจนบรรลุอรหัตผล จะสามารถเลื่อนกำหนดเวลานิพพานออกไป เพื่อกลับมาเกิดใหม่ และสั่งสอนธรรมะต่อไป ทั้งนี้ไม่ใช่ว่าท่านทำเพื่อต้องการให้ผู้คนยกย่องสรรเสริญ แต่ท่านทำเพราะมีเมตตาปรารถนาจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ให้พ้นจากวัฏสงสาร ก่อนปีค.ศ. 1959 ชาวทิเบตกว่า 6 ล้านคน อยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลเล็กๆ ซึ่งบริหารโดยลามะชั้นผู้ใหญ่ที่มีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย โดยมีปณิธานว่าพวกเขาจะใช้เวลาบนโลกนี้เพื่อแสดงหาความหลุดพ้นเท่านั้น วันที่ 6 กรกฎาคม 1935 ณ หมู่บ้านเล็กๆ ในแคว้นอัมโด หญิงชาวนาคนหนึ่งได้ให้กำเนิดลูกชายคนใหม่ นางมีลูกสาวลูกชายก่อนหน้านี้หลายคนแล้ว การให้กำเนิดทารกคนนี้จึงไม่น่าจะทำให้ครอบครัวของนางตื่นเต้นประหลาดใจอะไรนัก แต่แล้วผู้ทำคลอดให้นางต้องตกตะลึง เพราะลูกชายของนางลืมตาในขณะคลอด ทั้งที่โดยปกติแล้ว ทารกแรกคลอดจะยังไม่ลืมตา นางและสามีตั้งชื่อลูกชายคนนี้ว่า ลาโมทนดุป ตามพระนามของเทพธิดาแห่งความสมหวัง หลังจากคลอดลูกชายได้ไม่นาน นางสังเกตว่ามีอีกาสองตัวมาเกาะที่หลังคาบ้านทุกวัน พวกมันบินมาตอนเช้า ก็อยู่ครู่หนึ่งก่อนบินจากไป ภายหลัง นางจึงรู้ว่า อีกาหมายถึงผู้คุ้มครอง และมักปรากฏตัวขึ้น เมื่อองค์ทะไลลามะองค์ใหม่ถือกำเนิดขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่ลูกชายของนางอายุได้4 ขวบ คนแปลกหน้ากลุ่มหนึ่ง เดินทางเข้ามาในหมู่บ้าน และขอพักค้างคืนที่บ้านของนาง จู่ๆ ลาโมทนดุปก็ชี้ไปที่คนรับใช้คนหนึ่ง และร้องว่า เซราลามะ เซราลามะ หลังจากที่คนกลุ่มนี้จากไปเพียง 2-3 วัน พวกเขาก็กลับมาอีกครั้ง และแสดงตัวว่าพวกเขาคือลามะชั้นสูงที่ปลอมตัวเข้ามา เพื่อค้นหาองค์ทะไลลามะองค์ที่ 14 แท้จริงแล้ว เซราลามะ คือ รินโปเซ่รูปหนึ่ง ซึ่งปกติประจำอยู่ที่อารามเซรา และเป็นหัวหน้าคณะค้นหานั่นเอง ท่านได้ทำการทดสอบเด็กชายลาโมทนดุป เลือกหยิบสิ่งของที่เป็นเครื่องใช้เดิมของทะไลลามะองค์ที่ 13 ซึ่งวางปะปนอยู่กับข้าวของอื่นๆ เด็กชายเลือกหยิบได้ถูกต้อง พร้อมกับพูดว่า ของฉัน ของฉัน ในที่สุด หลังจากการค้นหาอันยาวนานกว่า2 ปี ชาวทิเบตก็พบทะไลลามะองค์ที่ 14 องค์ทะไลลามะได้รับการสถาปนาเป็นทะไลลามะองค์ที่ 14 ในปีค.ศ. 1940 มีพระนามเต็มว่า จัมเฟลนาวังลบซังเยเซเทนซินกยัสโซ ทะไลลามะองค์ที่ 14 ท่านบวชและรับการศึกษาตามหลักพุทธวัชรยานตั้งแต่อายุ 5 ขวบ และได้รับปริญญาเกเซลารามปา ซึ่งเทียบเท่ากับปริญญาเอก ด้านปรัชญาพุทธศาสนาเมื่ออายุเพียง 23 ปี ชีวิตของทะไลลามะองค์ที่ 14 ควรที่จะสงบสุขบนเส้นทางธรรมเฉกเช่นทะไลลามะองค์ก่อนๆแต่หลังจากการรุกรานของกองทัพรัฐบาลจีนคอมมิวนิสต์ในปีค.ศ. 1959 องค์ทะไลลามะทรงต้องลี้ภัยไปยังประเทศอินเดีย นับตั้งแต่นั้นความขัดแย้งระหว่างจีนและทิเบตก็ไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุด องค์ทะไลลามะ ทรงต้องรับตำแหน่งผู้นำสูงสุดทางการเมือง ขณะที่ท่านมีอายุเพียง 15 ปี จวบจนปัจจุบัน พระองค์ทรงเดินทางไปเยือนประเทศต่างๆ มากกว่า 60 ประเทศ ใน 6 ทวีปทั่วโลก เพื่อขอความสนับสนุนจากประชาคมโลกให้ช่วยแก้ปัญหาระหว่างจีนกับทิเบตอย่างสันติ พระองค์ทรงต้องการให้ผู้นำจีน ยอมรับเอกลักษณ์และวิถีชีวิตของชาวทิเบต และอยู่ร่วมกันโดยไม่จำเป็นต้องแยกประเทศ อันที่จริง การเรียกร้องสันติภาพและความยุติธรรมให้ประชาชน รวมไปถึงการปกป้องรักษาสิ่งแวดล้อมในทิเบต เป็นภารกิจหนึ่งในสามประการขององค์ทะไลลามะ ซึ่งพระองค์ตรัสอยู่เสมอว่า เมื่อใดที่ปัญหาได้รับการแก้ไข พระองค์พร้อมที่จะยุติบทบาททันที นอกจากนี้ถ้าชาวทิเบตเห็นว่าสถาบันทะไลลามะไม่จำเป็น หรือไม่สอดคล้องกับการดำเนินชีวิต ก็สามารถยุบได้ตามหลักรัฐธรรมนูญที่ร่างไว้ตั้งแต่ค.ศ. 1963 ปัจจุบัน องค์ทะไลลามะทรงดำรงตำแหน่งผู้นำทางศาสนาของชาวทิเบตทั่วโลก และยังทรงเป็นผู้นำสูงสุดของรัฐบาลพลัดถิ่น ที่ดูแลประชาชนหลายแสนคนในธรรมศาลา ที่อยู่ทางตอนเหนือของอินเดีย ด้วยการต่อสู้โดยยึดหลักอหิงสา โดยมีสันติภาพของทุกชีวิตเป็นจุดมุ่งหมายสูงสุด องค์ทะไลลามะจึงทรงเป็นที่รักของคนทั่วโลก พระองค์ทรงได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย รวมทั้งรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ประจำปีค.ศ. 1989 และในปีค.ศ. 2008 นิตยสารไทม์คัดเลือกให้พระองค์เป็นหนึ่งในบุคคลผู้มีอิทธิพลสูงสุด100 คนแรกในด้านความเป็นผู้นำและผู้ทำการเปลี่ยนแปลง แม้จะอยู่ในฐานะสูงส่ง แต่พระองค์พูดถึงตนเองว่า อาตมาเป็นเพียงพระภิกษุรูปหนึ่ง ไม่มีอะไรมากกว่านี้ และไม่มีอะไรน้อยกว่านี้ องค์ทะไลลามะทรงใช้เวลา80%กับภารกิจ2ประการ ประการแรกคือ การส่งเสริมคุณค่าความเป็นมนุษย์ เช่น ความเข้าใจ การให้อภัย การมีขันติธรรม เป็นต้น ประการที่สองคือ การส่งเสริมให้ผู้คนไม่ว่าจะนับถือศาสนาใด สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ภารกิจทั้งสองประการนี้ เป็นสิ่งที่พระองค์จะทรงทำตราบลมหายใจสุดท้าย ดังที่พระองค์ทรงกล่าวว่า จุดมุ่งหมายของชีวิตคือการอยู่อย่างมีความสุข จากประสบการณ์ของอาตมา อาตมาพบว่า ความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มาจากการพัฒนาความรัก และความเห็นอกเห็นใจ ยิ่งเราห่วงใยในทุกสุขของคนอื่น เรายิ่งรู้สึกเป็นสุข ถ้าเราตระหนักว่าชีวิตทุกชีวิตล้วนปรารถนาที่จะมีความสุข และมีสิทธิ์ที่จะได้รับความสุขโดยเท่าเทียมกัน เมื่อนั้นท่านจะสามารถเข้าอกเข้าใจผู้อื่น และรู้สึกใกล้ชิดกันและกันมากขึ้น
อย่าลืมกด Subscribe ติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทาง Amarinbooks